สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขา เดินชมนกชมไม้ฟังเสียงนกเสียงกา นี่ผมยืนอยู่ในดง ดงว่านเปาะเลยครับ บางคนจะเรียกว่าว่านตูบมูบ แบบลายแบบนี้ก็จะเรียกเปาะหูช้าง ถ้าใบเขียวแบบนี้ก็จะเรียกเปาะหอม อันนี้มีดอกสีม่วง ถ้าเปาะหูเสือจะ ดอกสีขาว ดอกเปาะ ดอกเปาะหอมจะสีม่วง อันนี้เอาไปกินเป็นผักได้นะครับ หรือว่าเอาไปหั่นทำทอดมัน เอาไปยำปลาทู ก็จะมีกลิ่นคล้ายๆกลิ่นสมุนไพรครับ ส่วนหัวเขาก็จะ เอาไปทำพวกยาหอม ยาบำรุงหัวใจครับ ช่วงหน้าฝนนี้ก็จะขึ้นเยอะครับ อันนี้ถ้าเขาแตกใบใหม่ๆใบก็จะ ม้วนเป็นหลอดนะครับ ครับก็นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกันครับ สำหรับท่านที่ชอบเกี่ยวกับ เรื่องราวของป่าไม้ต้นไม้พืชพันธุ์ไม้ต่างๆที่มีอยู่ในป่า ตลอดจนถึงว่านและแมลงต่างๆ ถ้าเจอถ้าพบเห็นก็จะทำเป็นคลิปวิดีโอนำมาแบ่งปันกันชมครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ